ได้เห็นมุมมองของการรณรงค์อย่างจริงจังเพื่อให้ทั้งโลกตระหนักถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมนะคะ อีกหนึ่งอุตสาหกรรมที่ถูกจับตามองอย่างมากก็คือภาคธุรกิจโดยเฉพาะอุตสาหกรรมแฟชั่น รวมถึงหลายๆภาคส่วนนะคะที่ถูกมองว่าพยายามที่จะใช้วิธีว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแต่จริงๆไม่ได้ทำอย่างจริงใจแต่ว่าทำแบบภาพลวงเท่านั้นก็คือ Green Wash หรือว่าการฟอกเขียว อุตสาหกรรมใดบ้างที่ถูกมองว่าเข้าข่ายหลอกลวงหรือว่าสร้างภาพลวงตาในแนวทางนี้ ติดตามรายงานจากคุณเสาวลักษณ์จากวิวัฒนากุลค่ะ
การประชุมสมัชชาประเทศภาคีอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วย
Only on governments, N G Os, and philanthropy.
การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศครั้งที่ ยี่สิบหก หรือ คอป ยี่สิบหก มีการเรียกร้องให้ภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศโลกมากขึ้น ล่าสุดสถาบันการเงินประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ แห่งทั่วโลก ให้คำมั่นว่าจะร่วมมือกัน สนับสนุนให้โลกลดการปล่อยแก๊สเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ ภายในปี สองพันห้าสิบ ดังนั้นหลังจากนี้เราจะได้เห็นสินค้าและบริการของบริษัททั่วโลกที่ใช้เรื่องการรักษาสิ่งแวดล้อมเป็นจุดขายมากขึ้น แม้ว่าฟังแล้วดูเหมือนจะดี แต่ในอดีตที่ผ่านมาพบว่ามีบริษัทหลายแห่งที่ใช้เรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นข้ออ้าง เพื่อสร้างภาพลักษณ์หรือเพิ่มยอดขายให้ตัวเอง วิธีการเหล่านี้เรียกว่า greenwashing หรือการฟอกเขียว วิธีหลักๆมีอยู่ไม่กี่อย่างได้แก่ การโฆษณาเกินจริง หรือให้ข้อมูลสินค้าที่เป็นเท็จโดยกล่าวอ้างลอยๆแต่ไม่มีหลักฐานมาสนับสนุน การบิดเบือนข้อมูลในรายงานด้านสิ่งแวดล้อม และการให้ข้อมูลเพียงบางส่วน ซึ่งทำให้ผู้บริโภคเข้าใจผิด สาเหตุที่บริษัทหลายแห่งนิยมใช้วิธีการฟอกเขียว เนื่องจากผลการสำรวจพบว่าลูกค้ายอมจ่ายแพงขึ้น หากรู้สึกว่าสินค้าหรือบริการนั้นๆเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยผลการสำรวจความเห็นของชาวอเมริกันเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา พบว่าร้อยละหกสิบสี่ของผู้ตอบแบบสอบถามยินดีจ่ายแพงกว่าสำหรับสินค้าที่มีการผลิตอย่างยั่งยืน แต่เมื่อถามว่าแล้วลูกค้าจะรู้ได้อย่างไรว่าสินค้านั้นๆผลิตอย่างยั่งยืนจริงๆ ซึ่งผลออกมาน่าตกใจ เพราะว่าร้อยละเจ็ดสิบสี่บอกว่าไม่รู้จะตรวจสอบอย่างไร หนึ่งในปัญหาการฟอกเขียวที่ถือเป็นกรณีตัวอย่างระดับโลก คือกรณีของบริษัท Volkswagen ผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ของเยอรมนีที่ถูกจับได้ว่าแอบติดตั้งซอฟต์แวร์ไว้ในรถยนต์เครื่องดีเซล สิบเอ็ด ล้านคันทั่วโลก ซึ่งซอฟต์แวร์ตัวนี้จะกดค่าการปล่อยมลพิษให้ต่ำกว่าความเป็นจริง เพื่อให้ผ่านการตรวจสอบมาตรฐานด้านสิ่งแวดล้อม ทั้งๆที่ในความเป็นจริงแล้ว ค่าการปล่อยแก๊สไนโตรเจนออกไซด์ของ Volkswagen เครื่องดีเซล สูงกว่ามาตรฐานที่ทางการสหรัฐกำหนดถึง สี่สิบ เท่า แต่ทางบริษัทกลับใช้คำโฆษณารถยนต์ของตัวเองว่าดีเซลสะอาดที่ปล่อยแก๊สต่ำที่สุดเมื่อเปรียบเทียบกับรถยี่ห้ออื่น กรณีต่อมาคือบริษัทผลิตเฟอร์นิเจอร์ชื่อดังจากสวีเดน ที่ถูกองค์กรเอกชนด้านสิ่งแวดล้อมในอังกฤษที่มีชื่อว่า Earthsight ระบุว่าบริษัทดังกล่าวใช้ไม้บีชที่ลักลอบตัดโดยผิดกฎหมายในป่าที่ประเทศยูเครน ซึ่งเป็นถิ่นที่อยู่อาศัยของสัตว์ที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์หลายชนิด ในขณะที่บริษัทนี้พยายามสร้างภาพลักษณ์ว่าผลิตสินค้าโดยคำนึงถึงการใช้งานอย่างคุ้มค่าและรักษาสิ่งแวดล้อม สำหรับวิธีการตรวจสอบเบื้องต้นว่าสินค้าหรือบริการที่โฆษณาว่าใช้การผลิตอย่างยั่งยืนเป็นความจริงหรือไม่ ข้อแรกคือผู้บริโภคจะต้องอ่านฉลากสินค้าและศึกษาข้อมูลอย่างละเอียด หรือมองหาสัญลักษณ์ขององค์กรด้านสิ่งแวดล้อมที่ช่วยตรวจสอบให้ผู้บริโภคได้ระดับหนึ่ง และที่สำคัญคือเมื่อได้ยินแล้วก็อย่าเพิ่งเชื่อ อย่ารีบควักเงินจ่าย ควรจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือขอดูหลักฐานจากบริษัท อย่าปล่อยให้ตัวเองนั้นตกเป็นเหยื่อการตลาด สวรักษ์จากวิวัฒนากุล Thai PBS รายงาน